ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะลืมเปิดเพลงนี้ไปไม่ได้ อยากบอกว่าวันที่ไปถ่าย MV จริงๆจะมีแบบว่าเป็นสองกรุ๊ป จะมีกรุ๊ปที่ไปถ่ายช่วงเช้า แล้วจะมีอีกกรุ๊ปหนึ่งที่อยู่ แบบถึงเที่ยงคืนเลย ซึ่งผู้โชคดีคนนั้นก็คือ me it's me หนูเอง อยู่แบบเที่ยงคืน เพราะว่าต้องไปอีก location หนึ่งค่ะ ก็ <laughs> อยู่กับเพนเค้กยาวๆไปเลยเที่ยงคืนข้ามวัน แต่เพนเค้กก็คือแบบว่า เก่งมาก เป็นเด็กที่มีสปิริตแบบดีมากๆเลย กลับบ้านคนสุดท้ายด้วย <laughs> อันเนี้ย ตอนแรกอะหนูนึกว่าเป็นกระต่าย แต่ว่าเซนเซที่เขาสอนท่าเต้นให้พวกเรานะคะ เขาบอกว่าท่าเนี้ยเป็นเหมือนแบบความคิดแบบ ตัวการ์ตูนญี่ปุ่นที่เวลาเขาคิดคิดคิดแบบว่ามีความคิดอยู่ในหัว อันเนี้ยเป็นแบบท่าความคิด ชอบชุดเซมไหม ชอบค่ะ detail ต่างๆของชุดเนี่ยมัน สวยอะแล้วก็มี หาง ตรงกระโปรง หนูเรียกว่าหางนะเนี่ยน่ารัก ชุดสวยโอเคมากค่ะ รู้สึกว่าสีอะ สีมันใส่แล้วแบบ สวยทุกคนเลย แล้วก็สีมันสด หนูว่าชอบใส่แบบว่าเสื้อผ้าโทนแบบสีโทนแดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าชอบเป็นพิเศษอ๋อแล้วก็ตอนแรกอะชุดหนูอะตอนแรกหนูนึกว่าหนูจะได้ใส่โบ แต่ว่าไปไปมาๆอ้าวทำไมเราเป็นแบบเนคไทแล้ว <laughs> เป็นไทไปเลย โทนสี MV ดีมากเลยอะชอบแบบว่า feel แบบฟุ้งๆประมาณเนี้ย อันนี้คือแสงตอน 4-5 โมงเย็นนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกเลย แล้วก็วันนี้ที่ไลฟ์ตู้ปลาก็เพิ่งมีประกาศ สำหรับงาน Matsuri ไปว่าแต่ละบูธชื่ออะไรกันบ้าง ซึ่งบูธของหนูชื่อร้านว่าโชคดีนะ แต่ว่าเขียนเป็นภาษาอังกฤษค่ะ ก็จะเป็น CHOKDENA โชคดีนะ เวลาพูดก็แบบโชคดีนะอะไรเงี้ย เป็นแบบร้านโชคดีนะ ที่ไม่ใช่โชคดีนะ แต่เป็นโชคดีนะ <laughs> ค่ะ ก็อยู่บูธที่ 6 นะคะทุกคน คุณหัวหน้า อ๋อ ใช่ค่ะ ครั้งนี้ก็ได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้ากลุ่ม ในกลุ่มก็จะมี สมาชิกทั้งหมด 7 คน ก็จะเป็น รุ่น 2 รุ่น 3 แล้วก็รุ่น 4 นะคะ มี หัวหน้านิว <laughs> 1 คน สมาชิกคนแรก แล้วก็พี่ผักโขม เราเจอกันอีกแล้ว เพราะว่าปีที่แล้วที่จัด Matsuri ไป ก็อยู่กลุ่มเดียวกับพี่ผักนะคะ รอบนี้ก็อยู่กลุ่มเดียวกันอีกแล้วนะคะ นี่พี่น้อง ต่อมานะคะก็เป็นพีคแล้วก็เกรซแล้วก็น้องมีนแล้วก็แอล แล้วก็น้องซินดี้นั่นเอง เย้7 คน7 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 คน บอกเลยว่าเมมร้านนี้นั้น น่ารักทุกคน รับประกันโดย head ของกลุ่มนี้นะคะ หัวหน้าแก๊ง ไม่ใช่หัวหน้าแก๊งค่ะ คือ <laughs> งานจะจัดวันที่ 3 ถึงวันที่ 5 มีนาคมนี้นะคะ ก็ตรงกับวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เนาะคือวันศุกร์ที่ 3 หนูมีสอบก่อนช่วงเช้าก็เลยจะขออนุญาตทุกคนนะคะ มาช่วงบ่าย ขอไป ทำหน้าที่นักศึกษาที่ดีก่อนนะคะ เดี๋ยวจะกลับมาเป็น member 48 นะคะทุกคน จริงๆทุกคนแบบว่า มาก่อนก็ได้นะคะ แบบมาดูแบบว่าดูช่วย แบบว่าดูที่งานอะไรอย่างเงี้ย <laughs> จะพูดยังไงดี คือหนูก็จะมาประมาณแบบ คิดว่าน่าจะบ่ายๆเพราะว่าหนูสอบช่วงเช้าก่อน สอบเสร็จประมาณ เที่ยงครึ่งค่ะ แล้วกว่าจะมาถึงที่งานอีกก็ตีไปสักแบบบ่ายๆแล้วกัน ค่ะ หัวหน้าโดดเหรอ ไม่โดดละค่ะ โดดไม่ได้ค่ะทุกคนหมายถึงสอบอะโดดไม่ได้ค่ะ ร้านโชคดีนะเนี่ยจะ ขายคุกกี้เป็นคุกกี้แบบ soft cookie request โดยนิว <laughs> เพราะอยากกิน soft cookie ร้านนี้ดีมาก รับรองได้เพราะว่า กิ <laughs> นมาแล้วอร่อยมากค่ะทุกคน แบบดีเลิศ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 เลย ช็อกโกแลตชาเขียวแล้วก็รส original นะคะ3รส แล้วก็มีบราวนี่ด้วยค่ะ บราวนี่ก็อร่อยใช้ได้เหมือนกันนะคะ รับรองได้ แล้วก็มีเป็นเยลลี่ตักนะคะ ที่จะเป็นช่อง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 แล้วทุกคนก็มาตักใส่ ถุงไป ใช่ ตอนแรกหนูตั้งใจว่า เฮ้หรือว่าปีนี้เราจะมา way แบบ ตอนแรกจะขายไอติม อยากกินไอติมมาก ก็เลยอยากขายไอติม แต่ว่า เผอิญแบบมีบูธ อื่นเขาขายก็เลยโอเคไม่เป็นไร เราก็เลยไม่เอา ตอนแรกว่าจะขาย feel แบบหม่าล่า เป็นถ้วยแล้วแบบมาตักเครื่องใส่แล้วก็มีน้ำซุปอะไรเงี้ยเป็นแบบพวกเห็ดเข็มทองพันเบคอนอะไรอย่างเงี้ยไส้กรอกใดๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ปรับมาเป็นชาบู หรือจะเป็นแบบ feel ชาบูดีแบบว่ามีผักมีเครื่องอะไรเป็นชาบูน้ำดำอะไรเงี้ยน้ำใสอะไรก็ว่าไป ปรากฏ ก็ไม่เอาสุดท้ายก็ไม่เอาสุดท้ายก็มาจบด้วยอันนี้นะคะ ใช่แต่ว่าเยลลี่อ่ะน่าสนใจมาก เพราะว่า ทุกคนก็ต้องเตรียมพร้อม สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำเปล่า คิดว่าทุกบูธน่าจะแบบขายน้ำหวานกันเยอะแล้ว ทางร้านโชคดีนะเนี่ยก็เลยมีความคิดว่า อยากจะขายน้ำเปล่า เป็นน้ำเปล่าที่บอกเลยว่า เยี่ยมยอด เราหาน้ำเปล่าคุณภาพดีมาให้คุณลูกค้าทุกท่านแน่นอนค่ะอ๋อแล้วก็มีสร้อยข้อมือค่ะ อันนี้สร้อยข้อมือก็บอกเลยว่าของมันต้องมี เพราะว่า มันไม่ใช่แค่ว่าแบบเฮ้ยคุณซื้อสร้อยข้อมือไปแค่นั้นจบ แต่ คุณจะรู้สึกทุกคนจะรู้สึกว่าคุ้มค่ามากการที่จะซื้อสร้อยข้อมือนี้ไป และปีนี้เป็นปีกระต่ายด้วยสร้อยข้อมือก็จะมีแบบว่า น้องแบบว่าน้องกระต่ายตัวเล็กๆสีขาวตาแดงๆอยู่ตรงสร้อยข้อมือเป็นแบบว่า แบบสีๆอะไรเงี้ยสีขาวสีแบบน่ารักน่ารักทุกคนใส่ได้แน่นอน แล้วแต่ว่าใครชอบสีอะไรก็เดี๋ยวไป ดูกันนะคะ แล้วก็เท่านั้นยังไม่พอ ก็คือสามารถให้ทุกคนถ่ายคลิปวิดีโอได้ ถ้าเกิดว่าซื้อสร้อยข้อมือ แต่ detail ของอันเนี้ย จะเป็นยังไง เดี๋ยวไปติดตามเอานะคะ แล้วก็มีเซมซีก็จะเป็น feel แบบมีแบบว่าคำพูดต่างๆอยู่ในนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ให้ทุกคนแบบเซมซีออกมาสมมติ ออกมาเป็นคำว่าชอบเธอนะอะไรอย่างเงี้ย member ก็จะเป็นคนพูดคำว่าชอบเธอนะ วงเล็บสามารถอัดวิดีโอได้ เลิกเมมได้ไหม ได้แน่นอนค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีการปล่อยภาพ spoil เล็กๆน้อยๆสำหรับบูธโชคดีนะ มาให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะคะ เป็นแบบว่ารูปภาพอะไรก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆคือน่ารักมาก เป็นรูป member นะคะ แล้วก็มีแบบเป็นใบประกาศนียบัตรแฟนคลับดีเด่น คุ้มค่าแน่นอนที่ทุกคนจะได้สิ่งนี้ สมมติอันเนี้ยคือของทุกคน อันนี้ส่งมอบให้ทีมงาน ทีมงานส่งมอบให้ member ทำการ แล้วก็ส่งกลับไปให้ แฟนคลับนะคะ มีชื่อแฟนคลับไหม มีดีไหมนะ จริงๆอ่ะมีคิดไว้อยู่แล้วว่า จะให้มีหรือไม่มี แต่หนูยังไม่บอกละกัน ให้ไปลุ้น อ่ะหนูจะ spoil อีกอย่างหนึ่งกัน ลองแบบว่า search ค้นหาในแบบ ใน IG ไปเล่นๆ ชื่อว่าโชคดีนะเป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ มี underscore ข้างหลัง สะกดถูกกันไหม เป็นโชคดีนะแบบ CHOKDENA แล้วก็ underscore นะคะ เฮ้ย อ้าว เปิดแล้วเหรอ ใครเปิด พี่ผักเหรอ เฮ้ย เฮ้ย ใครเปิดอ่ะ พี่ผักเปิดแล้วเหรอ ใครวาด อ๋อ อันนี้ก็ต้องให้เครดิตคุณ คิคินะคะ เขาเป็นคนออกแบบป้ายร้านนะคะ แล้วก็ชื่อร้านเนี่ย จริงๆอ่ะ มีหลายชื่อมาก ตอนแรกหนูเสนอนี่ไป หนูเสนอคำว่า ตาชมาก ร้านตาชมากไป แต่ว่าเขียนเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เหมือนกันเป็น TASH แล้วก็ MAK ตาชมาก เวลาคนเรียก อ๋อ ไปร้านไหนอะแก อ๋อ ไปร้านตาชมาก มันต้องมีชอช้างด้วยนะ จะพูดตาชมาก มันไม่ได้อะมันไม่มี inner มันต้องแบบว่าตาชมากอะแก ฉันไปร้านตาชมาก <laughs> get ไหม แล้วก็มีอีกชื่อหนึ่งก็คือมูเตดวง เราแบบว่า CMC ใช่ไหม ก็เลยแบบ หรือจะเป็นแบบมูเตดวงดี แบบว่าตอนแรกมาจากมูเตลูใช่ไหมคะ แต่ว่าคิดไปคิดมาก็คือเป็นมูเตดวงดีไหม ฮัลโหล ฮัลโหล CMC ก็มีคำว่า CMC อีก ก็เลยคิดว่าแบบ มันดูแบบไม่ใช่อ่ะ ยังไม่ใช่ คิดไปคิดมา อยู่ๆทุกคนก็แบบ เฮ้ย หรือจะเป็นแบบว่าโชคดีนะดีอะไรอย่างเงี้ย เพราะร้านเราก็เป็น feel ดวงดวงก็โชคดีนะไปเลยอะไรโชคดีนะ ก็น่ารักดีเวลาแบบสมมุติว่าแฟนคลับได้รางวัลอะไรสักอย่างใช่ไหม เรา member จะแบบ feel แบบโชคดีนะแบบตะโกนพูดของกันอะไรเงี้ย โชคดีนะ แฟนคลับก็จะเขินหน่อยนะคะคนนั้น <laughs> อาจจะมีหรือไม่มีแบบว่าพูดครับพูดแบบโชคดีนะกับแฟนคลับ อันนี้ต้องดูหน้างานอีกทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ขอไปตกลงกับภายในกลุ่มก่อนว่าจะยังไงกันแน่นะคะ แต่ว่าถ้ามีหนูก็รู้สึกว่าน่ารักดีนะ แต่ว่าแฟนคลับคงไม่เขินหรอกใช่ไหมคะ เวลาแบบว่าสมมติได้รางวัลมาแล้วพวกหนูก็จะแบบโชคดีนะ พร้อมกัน7คนอะไรอย่างเงี้ย ก็น่ารักดีนะ feel แบบเย้ <laughs> ได้รางวัลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อ แล้วก็ตอนแรกจะตั้งชื่อว่า My Damage แต่ก็รู้สึกว่าแบบยังไม่ใช่ จะโชคดีไหม โชคดีแน่นอนค่ะ โชคดี โชคดี ทุกคนจะไม่โชคร้ายแน่นอน เพราะว่า เดินเข้ามาในบูธ6ก็คือมีแต่เรื่องดีๆแล้ว <laughs> ก็รายละเอียดต่างๆก็อยู่ในโพสต์แล้วนะคะ ก็คือลงไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ก็ลองไปอ่านกันดีๆนะคะ แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมนะคะ เตรียมท้องให้ว่างด้วย เพราะว่าเราจะมาอุดหนุนกัน จะมากินของ อร่อยๆ แล้วก็น้ำเปล่า <laughs> คุกกี้เนี่ยทุกคน soft cookie เนี่ยบอกเลยว่าอร่อยมาก ถ้าทุกคนไม่มาซื้อเนี่ย หนูจะเหมาแล้วนะ แต่ก็แบบอยากให้ทุกคนได้ลอง มันอร่อยจริงๆนะ ต้องมา ชื่อสินค้าพี่พักตั้งใช่ไหม <laughs> ทำไมไม่น่ารักหรอ โชคดีนะเบานี่เบานั่นเบาไหนเรา จะเท่าเธอ <laughs> โชคดีนะเยลลี่แสงออกปาก โชคดีนะเซียมซีเสียงสุ่ม โชคดีนะข้อมือข้อมือข้อใจอีอี โชคดีนะ เลือกได้ เลือกถ่ายแค่นิวได้ไหมคะ Member Selfie อันนี้จะ เซลฟี่แค่2 Member นะคะ ได้เป็นแบบ2คน แต่ว่าถ้าเกิดแบบอยากได้เดี่ยว ก็ต้อง บวกบวกไปอีกค่ะ แต่ว่ามาตรฐาน standard ก็คือ2คน member 2คนเป็นหลักค่ะ ยิ้มร้ายมากอะ <laughs> ทำไมอะเราแบบยิ้มร้ายขนาดนั้นเลยเหรอ น้องหมา อุ้ย น้องหมาเป็นยังไงบ้าง หนูซื้อน้องมาวันพุธที่ 21 เป็นการดิวการซื้อน้องหมาตัวนี้ แบบงงๆ เหตุการณ์มันก็คือ ณ บนรถ บนถนนสายหนึ่ง ซึ่งในรถเนี่ย ก็จะมี คุณชัญญา and มัมมี่ มัมมี่เนี่ย มัมมี่ เนี่ยอยู่ๆเขาก็พูดขึ้นมาแบบ เฮ้ย เนี่ย หมาน่ารักมากเลย ร้านเนี้ย ร้านเดียวกับอั่งเปา อย่างเงี้ย ที่ไปซื้ออั่งเปามา แล้วคราวนี้ก็คือแบบ มัมเนี่ย ก็ได้ทำการแบบทักไปของหาเจ้าของร้าน ว่าแบบน้องตัวนี้น่ารักจังเลย เพราะไปเห็นในแฟนเพจมาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ทางร้านเนี่ย เขาก็ได้มีการแบบว่า ส่งรูปน้องมาใน ว่าในคอกเนี้ยมีตัวไหนบ้างอะไรเงี้ย เขาส่งมาให้คุณมัมดู ซึ่งคุณมัมก็รู้สึกแบบ เฮ้ย มันไม่ได้แหละ อันนี้มัมนะ ฉันจะต้องแบบเผยแพร่ให้คุณน้องชัญญาเนี่ยได้รู้ว่าแบบ เฮ้ย มันน่ารักแค่ไหน หาแนวร่วมแหละ หนูก็ดู ชัญญาก็ดู ชัญญาก็ดู ชัญญาก็แบบ เฮ้ย น่ารักจังเลย เราก็คิดว่าแบบ เอ้ย คงไม่หรอก เพราะว่าเราไม่ได้คาดหวังอยู่แล้วว่าจะซื้อน้องมาอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าแต่จริงๆก่อนหน้านี้ก็เคยมีคุยกันแบบเล่นๆน่ะ เพราะหนูก็ไม่คิดว่าชีวิตนี้ เราจะเลี้ยงหมา2ตัวเลยเหรอ มันไม่น่าจะเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีครั้งหนึ่ง แบบแม่เคยบอกว่า อยากจะซื้อหมาไม่นิว หนูก็แบบเอาสิ เอาสิ แต่เราก็รู้แหละว่าเขาเล่นๆ เราก็ไม่ได้จริงจังอะไร ปรากฏก็เล่นจริงๆ ปรากฏครั้งนี้เราก็คิดว่าเขาน่าจะเล่นแหละ ปรากฏ <laughs> เป็นการดีลที่งงๆมาก นี่เลยค่ะ ณบนรถแห่งนี้ ณบนรถ ก็คือ หนูก็บอก ตัวนี้น่ารักมาก แล้วก็มีการคุยกันแล้วว่า โอเค ตัวนี้น่ารัก ลองถามเขาสิ ว่าราคาน่ารักไหม ก็ถามไป โอเค เขาก็บอกมา ตึ้ง หนูก็แบบ เฮ้ย มา ลองเล่นๆไหม ถามไปเล่นๆไหม ว่าแบบ drop ลงมาหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย เพราะว่าหนูว่าบอกแม่ว่าอะไรแม่ หนูบอกว่า ม้าลองพิมพ์มาเลย ถ้าเขาให้อ่ะ เดี๋ยวเราไปเอาเลย <laughs> เดี๋ยวเราไปเอาเลย ปรากฏก็คือ ดิว เรียบร้อยค่ะ <laughs> เรียบร้อยจริงๆ อยากรู้ชื่อไหม ชื่อเนี่ย เป็นสิ่งที่ยากมากเลยนะคะ เพราะว่าหนูรู้สึกว่าหนูอยากจะตั้งชื่อน้องที่ออกไปแนวแบบยุโรป อังเปาเนี่ยจีนแล้วใช่ไหมคะ ก็ตอนแรกก็มีดอลลี่อะมาไงก็ไม่รู้เหมือนกัน อยากจะให้คล้องกับอังเปาก็เป็นดอลล่าไหมหรือว่าเป็น โรล่า หรือตอนแรกจะชื่อเป็นเวนเดย์เพราะว่าแบบไปรับมาวันพุธอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วตอนแรกอะพี่บอกว่า เจ้บอกว่า ทำไมไม่ชื่อสมหญิงล่ะ <laughs> คุณพี่ หมาชื่อสมหญิงได้ยังไง ไม่ได้หนูแบบอยากจะได้แบบ ยุโรปแบบอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ย แล้วตอนแรกอะเราก็นึกถึงสิ่งที่เราชอบกินใช่ไหมเป็นแบบ โยเกิร์ตสมูทตี้ผสมกับส้มยูสุใช่ไหมตอนแรกก็คิดว่าจะหรือว่าจะชื่อยูสุดีอะไรอย่างเงี้ย หรือจะชื่อมัทฉะดี หรือชื่อ White Malt ดี เพราะว่าตัวน้องก็เหมือนแบบเห็นสีขาวไง ก็เลยนึกถึง White Malt ได้ไงก็ไม่รู้เหมือนกัน หรือชื่อแบบแซลมอนอ่ะ มันก็มาแบบแนวแบบญี่ปุ่นอะไรอย่างงี้แล้วใช่ไหม หรือแบบมันนี่อะไรอย่างเงี้ย มันนี่ที่แปลว่าเงินนะคะ หรือแบบ กระเบื้อง <laughs> เพราะเวลาตัวน้องอยู่ตรงกระเบื้องอ่ะทุกคน คือมันเหมือนกระเบื้องหนูก็เลยแบบ กระเบื้องกระเบื้อง <laughs> ชอบแกล้งชอบแกล้งชอบแซวนะกระเบื้องอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายชื่อว่าอะไรรู้ไหมคะทุกคน ชื่อว่าน้องบันนี่ค่ะ บันนี่ BUNNY ที่แปลว่ากระต่าย ปีนี้เป็นปีกระต่ายก็เลยแบบชื่อบันนี่ ไปเลย ก็ไม่มี ความคล้องจองกับอังเปาใดๆ แต่ว่าก็ชื่อบันนี่ไปเลยนะคะ น่ารักไหม ตอนแรกหนูเรียกแบบไม่คุ้นเลยอะแบบรู้สึกไม่เข้าปาก แต่ว่าพอเรียกไปเรื่อยก็โอเค ก็โอเค บันนี่น่ารักดี บันนี่ เป็นหมานะ แต่ว่าตั้งชื่อแปลว่ากระต่ายก็งงเหมือนกัน แต่ว่ารู้สึกว่าแบบน้องเกิดปีกระต่ายก็อย่าตั้งชื่อน้องว่าบันนี่แล้วแบบ มันน่ารักดีอ่ะ บันนี่ หมาชื่อกระต่าย <laughs> งงไหม เราต้องตั้งสัตว์เลี้ยงให้มันดูแปลกๆ จะได้ดูแบบมีที่มา อ๋อ ตอนแรกจะตั้งชื่อว่าวาลาบี้ แต่มันดูแบบไม่ได้เลยค่ะ ไม่ได้เลย เราไม่สามารถเอาชื่อนี้มาตั้งให้กับน้องได้ เพราะว่าเหมือนแบบมันเป็นชื่อที่เราคิดค้นขึ้นมาให้กับ ทุกๆคน เราเลยไม่สามารถหยิบยกชื่อนี้มาตั้งให้กับน้องได้นะคะ เหมือนแบบมีคนจองไปแล้วอะไรเงี้ย ก็เลย ไม่ ชื่อนี้ไม่ได้ ตอนน้องยังเด็กอยู่เลยอะทุกคน เพราะว่าตอนที่ไปรับมาก็คือ เขาบอกว่าประมาณ 50 วัน ก็ยังเดินเซอยู่เลยอะแบบเก็บทรงไม่อยู่ <laughs> ไม่ใช่ เดินเซจริงๆ เหมือนพื้นลื่นด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ไปแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย เจอกันวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้นะคะ อย่าลืมแบบว่าแวะมาหาที่บูธ6ด้วยนะคะ นอกจากแวะไปบูธอื่นแล้ว อย่าลืมแวะมาที่ร้านโชคดีนะ ได้นะคะทุกคน บ๊ายบาย ถ้าจบไลฟ์ บ๊ายบายนะ ไปแล้ว